จ๊เอสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เจนมาทำอะไรวะ คือวันนี้เจนอาจจะดูเหนื่อยๆนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเพิ่งไปปีนเขามาแบบเก๋ๆปีนเขาปีนเขา exercise ออกกำลังกายแข็งแรงแข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะดูเสียงอาจจะดูเหนื่อยๆนะ แต่ตั้งใจจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูมาก เพราะว่าทุกคนเนี่ยขอกันมาเยอะมากว่าเฮ้ยคลิปที่แล้วเนี่ย ผมทำยังไง หน้าทำยังไงคอนแทคเลนส์สีอะไรขนตาขนตาเบอร์อะไรเลยทุกคนกรีดร้องกรีดร้องขอกันมาเยอะมากถามหากันเยอะมากก็เลยทำให้ดูกันนะคะ ว่าหน้าและผมอย่างนี้ทำยังไง ก็ไปดูกันเลยค่ะ <laughs> เหนื่อย เหนื่อยจริงๆปีนเขาเหนื่อยมากๆ ไปดูกันเลย เย้ เอาก่อนอื่นนะคะเจนอยากจะแนะนำก่อนว่าเจนใช้คอนแทคเลนส์สีอะไรนะ เพราะว่าคนถามกันมาเยอะมากตาม Instagram ตาม Facebook สีที่เจนใส่ในตอนนี้นะคะก็คือ Sassy Three Tone สีเทาของเอ่อ Pro Trend Eye Color นะคะ คือจริงๆแล้วเจนไม่ต้องชอบของยี่ห้อนี้ก็ได้นะ คือมันมีมันมีหลายยี่ห้อมากที่ทำออกมาเป็น Three Tone นะคะ คือเจนชอบแนว Three Tone อะไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลหรือสีเทาก็ขอให้เป็น Three Tone มันจะดูแบบ เฮ้ยมีอะไรมากกว่าจะเป็นสีเทาสีเดียวไปเลย ของพื้นที่เจนจะใช้นะคะ วันนี้ก็คือ สอง อันเลย เพราะว่าจะเอาสีเข้มกับสีอ่อนมาผสมกันนะ เอ้ยไม่ใช่ สีเข้มไว้บริเวณกรอบข้างนอก แล้วก็สีอ่อนไว้บริเวณกรอบข้างในนะคะ เริ่มจากใช้สีอ่อนนะคะ บริเวณตรงนี้ แล้วเดี๋ยวจะใช้แปรงของ Real Technique นะคะ แปรงหน้าตาแบบนี้ในการ blend ทุกอย่างนะคะ ช่วงนี้นะไม่โอเคอะ่ะ บอกเลย แพ้อะไรมาก็ไม่รู้ เพื่อนๆชอบถามเจนว่าเออใช้สกินแคร์ของอะไรนะคะ คือจริงๆก็อยากทำให้นะ แต่คือจะบอกว่าผิวเจนไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ คือเดี๋ยวมันร้ายเดี๋ยวมันมาดี เดี๋ยวมันก็ไม่ดี บางเดือนก็โหหน้าใสเชียร์สิวไม่มี เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีนะ ไม่รู้ทำไม ลำบากชีวิตเหลือเกิน หลังจากนั้นก็จะใช้สีเข้มนะคะ อันนี้เป็นของเอ่อ L'Oreal นะคะ True Match เบอร์ Golden Beige ลบใต้ตานิดนึงแบบใต้ตาไม่ไหวแล้ว เวลาเราใส่คอนแทคเลนส์เนี่ย ใต้ตาของเรานี้จะแบบเห็นชัดมาก มันจะเป็นแดงๆ จะเห็นแบบเหมือนเหมือนเราใส่คอนแทคเลนส์ตา มันทำให้ตาดูโตขึ้นใช่ไหมคะ พอตามันโตขึ้นเนี่ย มันจะทำให้ดูเหมือนใต้ตาเราคล้ำอ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ต้อง conceal นิดนึง conceal โหดเลยแหละ ใช้เหมือนเดิมนะคะเอ่อ L'Oreal Color Stay Concealer นะคะ แล้วก็ลบสิวนิดนึง ตรงไหนเป็นสิวก็อ่ะปกปิดนะคะ ไม่ไหวแล้วอะต้องต้องเอาคอนซีลเลอร์ปาดทั้งหน้าเลยมั้งเนี่ย สิวจงหายไป สิวจงหายไป หายไปเถอะเธอที่รัก ฉันจะลงโทษเธอ ก็เอาพอรับได้ละกันนะจ๊ะ แป้งอัดแข็งนะคะ ผสมรองพื้นของอะไรก็ได้นะ อันนี้เจนใช้เซซานนะคะ แค่ปกปิดเพิ่มช่วงที่เป็นสิวอะค่ะโอเคหลังจากนั้นจะใช้แป้งฝุ่นนะคะ อันนี้แป้งฝุ่นของ Artistry นะคะ พับไปไหนเนี่ย <laughs> พับหายแต่ละ พับอยู่ตรงนู้นซักไว้ไกลเหลือเกิน เอาไงดีอะแป้ง <laughs> เกียจเดินไป แปรงปัดแก้มนี่แหละ <laughs> แต่งตากัน ที่ทุกคนถามกันมากว่าแต่งตาใช้สีอะไร คือจริงๆใช้ธรรมดามากเลยนะ เพราะเจนใช้แค่ Naked สองเอง คือไม่ได้อะไรวิสมาลาอะไรทุกคนน่าจะเคย Eye Primer นะคะที่ใช้ของ Too Faced นะคะ หลังจากที่ลง Eye Primer แล้วนะคะ เจนก็จะใช้อันนี้เอ่อ Maybelline Tattoo Color นะคะ twenty-four hour สี Back to the Bronze เวลาลงครีมอายแชโดว์แบบนี้อยากให้ใช้นิ้วมือมากกว่า เพราะว่าความอุ่นของนิ้วเราเนี่ยมันจะไปทำให้ผลิตภัณฑ์ละลาย แล้วก็เวลามาเกลี่ยเนี่ยมันจะเกลี่ยง่ายกว่าใช้แปรงนะคะ ใต้ตานิดนึงใช้อันนี้ใช้เป็นนิ้วก้อยนะคะ ไม่ต้องเข้มมากก็ได้ค่ะ เอาแค่ให้เป็นพื้นฐานนะ Waterproof Gel Eyeliner นะคะ ของ Intuit สีน้ำตาลนะคะ จะใช้ตัวนี้เนี่ยเขียนบริเวณขอบตาบนขีดให้ใกล้โคนขนตามากที่สุดนะคะ แล้วก็ใช้แปรงแบบนี้นะคะ หัวพู่กันแปรงแบบนี้เกลี่ยให้มันฟุ้งขึ้นไปข้างบนน่ะ เห็นไหมคะ มันจะดูฟุ้งๆขึ้นไปนะ อ่ะทำอีกข้างหนึ่ง Naked สองนะคะ สีที่เราจะใช้สีแรกเลยก็คือสี Snake Bite ตรงนี้นะคะ ทั่วบริเวณเปลือกตาเลยนะคะ ลงไปแบบไม่ต้องตั้งใจมากก็ได้เพราะเดี๋ยวเราจะเกลี่ยเอา แม็ก สองหนึ่งเจ็ด blend ให้มันฟุ้งออกไปอะค่ะ key ของ makeup look อันนี้ก็คือจะเหมือนเราจะทำให้เข้มบนบริเวณขอบตานะคะ แล้วค่อยฟุ้งออกไปให้มันให้มันดูแบบ get ปะ <laughs> จะออกมาเป็นเหมือนคลิปที่แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ ให้มันเข้มสีดำนะคะ black out ตรงนี้ ทำให้ตรงขอบเนี่ยเข้มกว่าเดิมอีก ยืม palette จาก Naked Basic นะคะ สี Naked สอง ตรงนี้ อันนี้นะคะ ตรงเบ้าแล้วนี่แหละ ทาบนเบ้าเราแต่คือจะไม่ใช่เวลาไม่ไม่ใช่การคัดเบ้านะคะ จะเป็นการแค่เกลี่ยให้ทุกอย่างดูฟุ้งขึ้นไปอีกอะค่ะ Heavy Rotation นะคะ Automatic Pen นะคะ เป็นหัวแบบนี้นะคะ ในการขีดขอบตาล่าง ปกติจะเห็นเจนแค่ขีดถึงตรงกลางใช่ไหมคะ แต่วันนี้นี่จะขีดถึงสุดหัวตาเลยนะคะ จะใช้แปรงแบนๆอย่างนี้นะคะ ทาทับไอ้ที่เราเพิ่งกรีดไปนะคะ จุ่มอายแชโดว์สีดำ เพื่อให้มันเข้มขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ยังไม่เสร็จนะสำหรับขอบตาล่าง คือจะใช้แปรงหน้าตาประมาณนี้นะคะ ฟูๆแต่จะเป็นฟูแต่ก็ตรงปลายเนี่ยจะเห็นเป็นหัวแหลมๆนิดนึงนะคะ ในการจุ่มสี Snake Bite เมื่อกี้นะคะ ปัดให้มันฟุ้งลงไปข้างล่างด้วยค่ะ key ของลุคนี้คือการ blend จริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็น blend ข้างบนหรือ blend ข้างล่างคือการ blend ล้วนๆเลย Maxi Black นะคะ กรีดตานี่คือเอาทรงที่เราชอบเลยนะคะ ใครชอบแบบไหน ชอบหางยาวหางสั้นก็เอาตามใจชอบเลย จะเห็นว่าเห็นไหมคะบริเวณขอบตาบนเนี่ยเราจะเห็นเป็นรอยหนังตาเรานิดนึงนะคะ อันวิธีที่จะทำกลบสีเนี่ยก็คือการใช้ดินสอในการเขียนบริเวณนี้บนโคนขนตานะคะ ดัดขนตาแล้วติดขนตาปลอมกันดีกว่า วันนี้ใช้กิฟฟารีนนะคะ ที่ดัดขนตากิฟฟารีนจะมีรีวิวตัวนี้ลองอ่านไปอ่านดูได้ที่บล็อกนะคะ ในบล็อกมีดีมาก ถูกและดีมีในโลกนะจ๊ะเนี่ยกดนิดเดียวก็เด้งฟูฟ้าแล้วนะ ซูซ่าฟูฟ้า หลังหลังจากนั้นนะคะจะใช้มาสคาร่านะคะ อันนี้ของ Zazie <laughs> Perfect Action นะคะมาสคาร่า waterproof หึงเลอะมากอะดูดิ <laughs> ปัดขนตาล่างด้วยนะคะ อันนี้ใช้อีจูดี้เหมือนเดิมนะคะ ใช้จนถึงชาติหน้าไม่หมดสักที นะจ๊ะ ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนสักที เหมือนเดิมนะคะ เขียนกรอบก่อน หลังจากเขียนขอบเสร็จแล้วกรอบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมา เขียนคิ้วกันโดยการใช้ฝุ่นนะคะ เหมือนเดิม Naked นะคะ Naked Basic กับแปรง Anastasia นะคะ ไม่ต้องเป็น Naked Basic ก็ได้นะ เป็น Eyeshadow หรือว่า Eyebrow Powder ก็ได้นะคะ ถ้าใช้ดินสออย่างเดียวเนี่ย คิ้วมันจะดูแข็งอะ Eyebrows Mascara นะคะ จาก Maybelline มาติดขนตาปลอมกันดีกว่า จะเป็นขนตาปลอมหน้าตาแบบนี้นะคะ จะไขว้ๆกันนะคะและยาว ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง ถ้าติดเลยเนี่ย มันจะติดยากนิดนึง ต้องรอให้กาวมันแห้งหนึบๆอะค่ะ แป๊บนึงนะ ดูฟรุ้งฟริ้งป่ะ ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งปัดแก้มวันนี้จะใช้ของ เอ็กซ์ นะคะ Dusty Rose นะคะ เป็นสีออกเอ่อชมพูน้ำตาลน้ำตาล ปัดไม่ต้องเยอะก็ได้นะคะ ปัดให้แค่แบบ เอ้ย เรามีแก้มพอ หลังจากนั้น bronzer นิดนึง Benefit Hoola นะคะ ลุคนี้ต้องผิว bronze bronze นิดนึงนะคะ ทาตา bronze ก็ต้องผิว bronze นะ ปัด bronzer แบบไม่เกรงใจชาวบ้านเลย ผมแบบ กระเด็นไปหมด โอเค หลังจากนั้นไฮไลท์นะคะ ใช้แปรงประมาณนี้ในการไฮไลท์ แล้ววันนี้จะใช้ NARS นะคะ รู้สึก NARS จะมีสีเดียวนะที่เป็นสีไฮไลท์ของเขาอะบริเวณนี้ค่ะโหนกแก้มนะคะ เฮ้ยเกือบลืมเลย จมูกนะคะ จมูก <laughs> ไม่ได้ไม่มีจมูกไม่ได้ ลืมไปเลยว่ายังไม่ได้ contour จมูกนะ มาเหมือนเดิมนะคะ Benefit Hoola นะคะ ก็ว่าอยู่ไอ้ดูกล้องแล้วทำไมหน้าดูแบนๆวะ <laughs> ไม่มีไม่ได้ ไม่มีไม่ได้จริงๆโอเคเริ่มดูมันเป็นคนขึ้นมาหน่อย เมื่อกี้นี้แบนเชียวค่ะ มีจมูกมาละ เริ่มเป็นคนขึ้นมาหน่อย มีจมูก โอเคค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ ก็คือเอ่อมีคนถามเจนเยอะมากว่า เฮ้ย คลิปที่แล้วเจนใช้ <laughs> เฮ้ยจริงจังมาก เฮ้ย เจนใช้ ลิปสติกสีอะไรคะ ก็เลยมา จะมาอวดเลยว่าเจนใช้สองสีผสมกันนะคะ สีแรกที่เจนใช้ก็คือ CoverGirl นะคะ เบอร์ สองห้าห้า เป็นสีนูดนะคะ แล้วก็อีกอันนึง proudly present มาเพราะว่า เเขาได้มาแล้วนะ เป็นของ MAC นะคะเอ่อเป็น limited edition ของช่วงที่ช่วงนี้มีขายอยู่นะ ไปหาดูได้อยู่ สีที่เจนเลือกใช้นะคะ ก็คือสีชื่อว่า Celine Song นะคะ เป็นสีออกแบบ gloss อะค่ะ เป็น nude nude gloss gloss แทบจะไม่เห็นอะไรเลยด้วยซ้ำ คือเวลาทาออกมาเดี๋ยวทาให้ดูนะ swatch นะทาแล้วไม่ค่อยเห็นอะไรเลยอะ แต่ packaging มันก็งดงามอะ packaging มันชนะเลิศอะก็ยอมอะยอมเสียตังค์นะคะ <laughs> แต่มันใช้แต่มันได้ใช้จริงๆ คือเอาไปผสมสีชมพูก็จะได้สีชมพูนม เอาไปผสมสี สีนูดก็จะได้เป็นสีนูดที่อ่อนลงอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวมาทาให้ดูเลยแล้วกัน ก่อนอื่นก็ใช้สีนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เอาทิชชู่นะคะ ซับออกนิดนึง แล้วก็จะใช้อันนี้นะคะ แม็ก เห็นไหมมันจะทำให้อ่อนลงอ่ะ ดูเปรียบเทียบข้างบนกับข้างล่าง เห็นไหมพอใช้ตัวนี้มันจะทำให้อ่อนลงอะค่ะ เห็นไหมเราไม่ได้มโนไปเองนะ มันมันคุ้ม เนี่ยเฮ้ยดูดีอ่ะ ดูดีอ่ะ โอเคหลังจากนี้เดี๋ยวขอตัวไปทำผมแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวจะกลับมานะ โอเคค่ะ ทิ้งท้ายไว้หน่อย ขอบคุณมากที่ดูจนจบ <laughs> พูดซ้ำไปซ้ำมา คือวันนี้ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ คือตอนนี้เอ่อ for a subscriber เจนถึง สี่พันห้าร้อย แล้วใช่ไหมช่วงนี้ สี่พันห้าร้อย แล้วจะ ห้าพัน แล้วคืออีกนิดเดียวเองคือดีใจมากว่าแบบไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนดูเราติดตามเราเยอะขนาดนี้ก็ขอบคุณมากๆ ก็เลยมีความสุขก็เลยอยากจะมาขอบคุณนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ subscribe ก็ฝาก subscribe ด้วยนะคะ แล้วใครยังไม่ไป follow หรือยังไม่ได้ไปไลค์เพจ Facebook นะคะเดี๋ยวนี้จะมีเพจ Facebook แล้วก็ไปไลค์เพจ Facebook แล้วก็ follow Instagram ได้นะคะ ก็ขอบคุณมากเลยจริงๆ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปละกันนะคะ วันนี้ก็มีเท่านี้แล้ว บ๊ายบาย โอเค พอเราได้แล้วนะคะ ครบแล้ว ตรงปลายที่เจนเหลือไว้เพราะว่าเดี๋ยวใช้เอ่อตรงปลายที่เจนเหลือไว้เพราะเดี๋ยวเจนจะใช้ที่เป็นม้วนโรลไฟฟ้าแทนนะคะ เพราะว่า แอบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะ เอาเป็นอย่างนี้ก่อน ก็ใช้ไดร์นะคะ ในการไดร์ ดูเหมือนอาม่าเลยอะ <laughs> แต่ก็นะ จะสวยก็ต้องลงทุน